แต่ว่าอย่างไรก็ตามดราม่าที่เข้มข้นที่สุดเมื่อวานนี้ต่อเชื่อมเมื่อวันนี้ คุณชูวิทย์กับคุณสันธนะ ผู้กองธรรมนัสก็ออกมาแล้ว ผู้กองธรรมนัสเนี่ย สักสัปดาห์กว่าๆเนี่ย มีภาพที่เปิดเผยอยู่ในโลกออนไลน์ใช่ไหมก็แน่นอนเราก็ติดตามเราก็พูดถึงอยู่เขาไปถ่ายรูปที่ลาวช์ของเอมิเรตส์แล้วก็บอกว่าบินไปที่ดูไบในขณะเดียวกันเนี่ย ดูจากคลิปล่าสุดเนี่ย ผมเดาว่าเขาอยู่สวิสได้ยินว่าเขาไปมีโรงแรมอยู่สวิสนะแต่ไปทำไมอ่ะ ไปทำไมหลบไปเหรออันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ว่า พี่ตุ๋ยไม่ใช่พี่ตุ๋ยพี่ธรรมนัสอย่าฟ้องนะ พี่มนัส <laughs> อย่าฟ้องนะคือหลบไปหรือเปล่าคืออยู่ๆก็เดินทางไปต่างประเทศแล้วเงียบไปเลยจนกระทั่งโผล่มาเมื่อวานแต่เดี๋ยวก่อนคือโผล่มาเป็นคลิปนะครับและคลิปนี้ก็ถ่ายรูปแบบคือถ่ายคลิปอะข้างหลังก็เป็นม่าน ข้างหลังเป็นม่านแต่ดูจากอากาศดูจากบรรยากาศและดูจากข่าวที่ทราบว่าเขาไปมีธุรกิจโรงแรมอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็เดินทางไปสวิตเซอร์แลนด์ส่วนจะนัดเจอใครหรือเปล่านี่ไม่ทราบ ส่งจิ้งจกไปแล้วแต่ว่าถูกหมาบีเกิลสารวัตรบีเกิลตรวจจับได้เพราะว่าเป็นอาหารหรือว่าเป็นเนื้อผิดประเภทนะเหมือนค้างคาวเข้าเมืองไทยจากเมืองจีนอย่างเงี้ยสารวัตรบีเกิลเขาจับได้เนาะส่งจิ้งจกไปกับธรรมนัสก็ถูกจับได้เลยไม่รู้ว่าไปเจอคนแดนไกลอะไรหรือเปล่าส่วนว่าไปไหนจริงๆก็ยังไม่รู้หรอกเพราะว่าความที่ ดูไบมันก็เป็นที่ที่ไปต่อได้ใช่ไหมคุณผู้ฟังมันเป็นที่เปลี่ยนเครื่องบินด้วยดังนั้นก็ไม่รู้แน่ว่าจะแวะคุยกับใครที่ดูไบไหมเอาเป็นว่าไม่กลับมาเพราะว่าเปิดสายเปิดคลิปมาเดี๋ยวเราฟังเสียงคุณชูวิทย์ก่อนคุณสันทนะแล้วตามด้วยผู้กองธรรมนัส
มึงใหญ่จริงนะไอ้สันธนะ วันนี้กูท้ามึง ถ้ากู ขึ้นเวทีนะ มึงอยู่ได้เกิน1 นาทีนะ กูยอมกราบตีนมึง100 บาทเอาขี้หมาก้อนเดียวว่าผมผลักมันลงเบาๆก็ล้มแล้ว เมื่อวานนี้หมามึงเก่งจังข้างบนพอมาข้างล่างเฮ้ยกันไว้กันไว้แล้วทำเป็นยิ้มเยอะโถ่สไตล์นี้ทำไมจะไม่รู้นะ ตอนนี้มึงก็มาทำเป็นพูดเรื่องกฎหมายอาจจะมาฟ้องใครนั่นนี่ฟ้องแล้วจะฟ้อง กลับมาเรื่องใช้กฎหมายละสมัยก่อนมึงไม่เห็นใช้ละ สมัยก่อนมึงพูดดีจังเลยมึงพูดเก่งจังทำท่าทางอันธพาลนี่ใช่ไหมมึงอะไอ้สันทนะ มึงสะดวกเมื่อไหร่เนี่ยวันเวลาไหนเนี่ย มึงช่วยบอกชูวิทย์ด้วย นะ มึงไม่ต้องเลย มึงและสื่อต่างๆเนี่ยขอโทษทีนะเมื่อเช้าเนี่ย โทรหาผม จะเอาผมไปปะทะ ผมบอกอะไรรู้ไหมคุณรับไหวเหรอ สถานีคุณรับไหวเหรอ เพราะอะไร เพราะมันจะพัง เพราะว่าผมเนี่ยเปิดศึกไอ้นี่เนี่ยผมเรียกมาไอ้เด็กวานซืน มึงใช่ไหมล่ะที่มึงถูกไล่ราชการใช่ไหมที่มึงทำตัวแบบนี้ ใช่ไหมที่เขาไปจับมึงมึงก็ว่านู่นว่านี่คุณเข้าใจไหมไอ้นี่ใช่ไหมอยู่สนามมวยทำเป็นมาเฟียนะทำเป็นนู่นเป็นนี่ อายุมันก็คงไม่น้อยกับไม่มากไม่น้อยกับผมหรอกรุ่นกับผมนี่แหละนะ เป็นในร้อยไม่ใช่เหรอเคยเรียนในร้อยรู้จักรุ่นนั้นรุ่นนี้นะมึงใหญ่จริงเนี่ยเหรอ มึงใหญ่จริงนะไอ้สันทนะ วันนี้กูท้ามึง ถ้ากู ขึ้นเวทีนะ มึงอยู่ได้เกิน1 นาทีนะ กูยอมกราบตีนมึง เอาไหม อยู่เกินแค่1 นาทีพอนะ แต่ผมจะไปทำ บนเวที ผมทำได้คุณดูสารรูปมันนี่ มันหมูตอนชัดๆผมไม่อยากโชว์ตัวผมนะ แต่ผมเนี่ยบอกก่อนว่าผมพร้อม เรื่องร่างกาย เมื่อวานฟอร์มข้างบนชั้น3ทำเป็นแอคอาร์ตเขาบอกว่ากูอยู่นี่พอลงมาเอาจริงเฮ้ยกันไว้กันไว้เฮ้ย ทำเป็นยิ้มทำเป็นอะไรปะโถ ผมรู้แล้วไอ้ตายอย่างนี้ ตายอย่างนี้มันหมาเห่าเห่าอย่างเดียวเห่าแต่ไม่กัด
ถ้าผมทำผิดอย่างที่คุณพูดนะ เขาให้แสนใช่ไหมผมให้ล้านหนึ่งถ้ามันเป็นแบบ
เขาบอกพี่ต่อถ้าเกิดอยู่บนเวทีได้1
ครับ
นาทีเขาจะยอมกราบเท้าเลยเขาบอก
อะไรนะ
ถ้าเกิดบอกพี่ต่ออยู่เวทีได้1 นาทีกับเขาเขาจะยอมกราบเท้า
อยู่บนเวทีได้1 นาที
กับเขานะ
คือผมนี่ไอ้อย่างนี้ไม่ต้องมามุกนี้ไม่ต้องเลยเพราะอะไรถ้าอยู่บนเวทีได้1
ครับ
นาทีคือเขาก็แค่ว่าถ้า1 นาทีปั๊บเก่งปั๊บมันก็ต้องวิ่งเข้ามาถีบผมก่อนถูกไหมแล้วจะเอาซีนแค่นี้โธ่ <laughs> แล้วผมจะไปวิ่งมันเอาลงจากเวทีเหรอใช่ไหมแล้วผมสวนมันไปก็แล้วแต่คนละหมัดมันก็อะไรก็แค่นี้เขาต้องการก็ เอาไว้นอกเวทีดีกว่าเอาให้อยู่ได้เกิน1 นาทีแต่ไม่เกี่ยวกับผมนะ
พี่ต่อรู้สึกยังไงครับเขาประกาศให้รางวัล100,000 บาทกับคนที่ให้เบาะแสการกระทำความผิดของพี่ต่อเกี่ยวกับเรื่องผิดกฎหมายครับพี่
ดีสิไป นี่ ไปเอาคนอื่นมาติดคุกแทนก็ดีรีบเลยนะผมนี่ถ้าผมทำผิดอย่างที่คุณพูดนะ เขาให้แสนใช่ไหม ผมให้ล้านหนึ่งไปรีบมา แต่ตอนติดคุกให้เขาส่งข้าวผัด
ให้ล้านหนึ่ง
มื้อละ 3,000นะ
ให้ร้านยังไงพี่ให้ร้านยังไงพี่
ให้ล้านหนึ่งนี่ยังไงคะ
ก็คือว่าถ้าผมทำผิดจริง ถูกไหมแต่ถ้าเอาไอ้ตัวนั้นมาปั้นนะก็โดนด้วยกันทั้งคู่ เอาดีกว่าไหม
อ๋อพี่ให้ล้านหนึ่งเลยถ้าเกิดว่า
อ้าว ถ้าคนนั้นบอกว่าผมเขาบอกว่าอะไรเอาผมไปถ่าย
ทำผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมายเดี๋ยวกฎหมายอะไรเดี๋ยวต้องพูดสิเดี๋ยวมันเอากฎหมายจราจรมาให้ผมกฎหมาย
กฎหมายไทยไง
<laughs> ไม่กฎหมายอะไรเดี๋ยวต้องถาม
เกี่ยวกับเรื่องผิดกฎหมายพี่
เอากฎหมายฟอกเงินเนี่ยกฎหมายหลักสิต้องเอากฎหมายหลักไอ้กฎหมายแบบทั่วไปอย่างนี้เราก็เสียเปรียบสิ
เกี่ยวกับเรื่องผิดกฎหมายสีเทาอะไรพวกนี้ประมาณนี้พี่
เอาถึงว่ากฎหมายฟอกเงินเลยดีกว่าถ้ามันเอาดำเนินคดีผมเรื่องกฎหมายฟอกเงินได้อันนี้ ชัดเจนถูกไหมก็คือกว่าจะถึงตรงนั้นมันต้องมี
ล้านหนึ่งนี้ให้ใครมั่งให้คนแจ้ง
ก็ให้คนแจ้งเลยจริงๆปปมเขามีอยู่แล้วเงินรางวัลผมแถมให้อีกถ้าเกิดว่าตรวจสอบได้ว่าผมฟอกเงินให้ไอ้ธุรกิจพวกนี้ไอ้ที่ว่าผิดกฎหมายนะแต่ถ้ามันไม่ได้ถ้าคุณมาคุณก็โดนด้วยนะถูกไหม เดี๋ยวมันเล่นการพนันกันบนโต๊ะไม่ดีจะไปพูดนะ
คุณชูวิทย์จะให้100,000คุณสันทนะบอกว่าให้1,000,000เลยโอ้ตกลงนี่เอาจริงกันปะเนี่ยมันดูเป็นดราม่าตกลงแล้วทั้งหมดเนี่ยมันมีที่มาจาก กุมารจีนจะบอกกุมารจีนคือความที่มันมีบางคนอายุ21นะแล้วก็ขับโรลส์รอยขับรถหรูแล้วการเงินการทองอะไรก็ไม่ชัดสุดท้ายก็หนีกันไปขบวนการ5ขบวนจับได้2ขบวนหนีไป3ขบวนอะไรก็ตาม คืออย่างที่เห็นปรากฏอยู่เป็นภาพก็คือว่ามันมีทั้งขบวนการที่เป็นผับที่ขายเฉพาะคนจีนแล้วก็มียาเสพติดแบบฝากได้อย่างจินหลิงเนี่ยที่เราทราบหรือมันมีต่อเนื่องมาตั้งแต่ทัวร์ศูนย์เหรียญตอนนั้นที่ปรากฏแล้วเอ๊ะคนจีนมาเยอะแยะ ปรากฏว่าเงินมันไม่กระเด็นออกมาถึงคนไทยนะคุณตลอดทางของทัวร์ที่คนจีนเข้ามาในอดีตที่มีการท่องเที่ยวก่อนจะโควิดเนี่ยปรากฏว่าเขาก็ไปในห้างที่เปิดเฉพาะคนจีนและรับเฉพาะคนจีนคุณผู้ฟังผมก็เคยเข้าไป survey ในห้างนั้นเพราะว่าเขาอยากจะให้สัมปทานผมเนี่ยเข้าไปทำโฆษณาในห้างปรากฏสุดท้ายผมก็ไม่ได้ทำนะเพราะว่าก็แก่แล้วขี้เกียจแล้วคือหมายความว่าห้างเขาเนี่ยไม่มีคนไทยเข้าไปนะมีแต่ทัวร์จีนลงแล้วก็มีสินค้าต่างๆนานาที่ถูกผลิตขึ้นมาเพื่อจะขายเฉพาะคนจีนก็มีตั้งแต่ ทุเรียนขนมอบกรอบอะไรต่อมีอะไร ครีมเคลิมอะไรเยอะแยะไปหมดยาหม่องยาดมยาอมยาหม่องอะไรแบบนี้ ทุกสิ่งอย่างว่างั้นแล้วเป็นสินค้าที่เราจะไม่ได้เห็นในเซเว่นอีเลฟเว่นอ่ะมันจะเห็นแต่เฉพาะใน ไอ้ห้างที่เป็นห้างคนจีนเหล่านั้นรถทัวร์ก็เป็นทัวร์ของคนจีนทุกอย่างเป็นของคนจีนหมดเอาแล้วเงินมันกระเด็นไปถึงคนไทยตอนไหนเนาะมันไม่กระเด็นเลยสุดท้ายมันเป็นทัวร์ศูนย์เหรียญคือหมายความว่ามาแบบแทบจะบริษัททัวร์ก็แทบจะไม่ได้อะไรแล้ว ก็มาล้วงเงินจากในกระเป๋าคนจีนด้วยวิธีแบบนี้คือพาไปช้อปปิ้งแล้วกินค่าเปอร์เซ็นต์หรืออะไรต่อมีอะไรกันมันเป็นขบวนการที่เงินมันไม่รั่วไหลออกมาตามหลักของการท่องเที่ยวที่ควรจะเป็นการกระจายรายได้สู่คนในท้องถิ่นมันไม่ได้เป็นแบบนั้นว่างั้นเถอะรวมกันไปว่าถ้ามันมีผับจีนเกิดขึ้นมียาเสพติดชนิดฝากได้คุณงงไหมล่ะรวมไปถึงบ่อนการพนันที่พี่จับได้อย่างที่พัทยาเนี่ยเปิดเป็นบ่อนมีโต๊ะบาคาร่าแบบโอ้โหปูพรมแดงโต๊ะบาคาร่าสีเขียวอลังการม่านรูด โหอยู่กลางพัทยาอย่างเงี้ย ทำได้ด้วยคำถามคือ ถ้าไม่มีอิทธิพลอยู่เบื้องหลังมันจะทำได้อย่างไรแล้วก็แน่นอนมีคนชี้นิ้วไปที่ นักการเมืองอดีตรัฐมนตรีเราเองก็พูดถึงแต่ไม่ได้เอ่ยชื่อหรอกเพราะกลัวเขาฟ้อง <laughs> ขี้เกียจขึ้นศาลแน่นอนเขาก็ขู่จะฟ้องจริงๆแล้วรอบนี้ขู่มาจากต่างประเทศเป็นคลิปฟังเสียงผู้กองธรรมนัสครับ
ผมมีเพื่อนอยู่ หลายๆประเทศนะครับผมเดินทางไปประเทศนู้นประเทศนี้ ผมมีเพื่อนอยู่แน่นอนครับมีทั้งฝรั่ง นะครับมีทั้งคนจีนคนไทยอินเดีย นะครับเป็นเรื่องปกติ ถามว่าผมรู้จักไหมนะครับ หลายคนผมก็รู้จัก แต่ผมไม่ได้ทำธุรกิจกับคนพวกนี้ ธุรกิจของผมก่อนผมจะเล่นการเมืองชัดเจนครับ ผมทำธุรกิจเยอะแยะ เพราะนั้นผมรู้จักคนนั้นคนนี้นะครับ อย่าเอาผมไปพัวพันว่าผมต้องทำธุรกิจกับคนนั้นคนนี้ ผมณเวลานี้ผมเป็นนักการเมืองนะครับ ผมพร้อมที่จะถูกตรวจสอบ นะครับ แต่ต้องถูกต้องตามกฎหมาย นะครับ เพราะนั้นนะครับขอวอนถึงพี่น้องสื่อมวลชน บางสำนักที่เอาผมไปวิพากษ์วิจารณ์ทางด้านเสียหาย ผมเงียบนะครับผมเงียบมาเกือบ2 อาทิตย์แล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าผมอยู่นิ่งแล้วผมไม่ทำอะไรผมกำลังเก็บข้อมูล นะครับ เพราะนั้นนะครับขอความร่วมมือพี่น้องสื่อมวลชนว่า เรานะครับ นำเสนอข่าวที่ให้มันเกิดประโยชน์กับสังคม และเกิดความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่ายนะครับอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจว่าเขาเป็นคนดีหรือไม่ดี เราต้องแยกแยะนะครับระหว่างการรู้จักกันการทำธุรกิจและเรื่องการเมือง อย่าเอาไปผสม อย่าเอาไป ละเลงนะครับจนทำให้เกิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือผู้ใดผู้หนึ่งเกิดความเสียหายนะครับเมื่อเขาเสียหายแล้ววันนั้นพวกท่านจะลำบาก ต้องขึ้นลงขึ้นศาลกันเป็นว่าเล่นนะครับผมฝากไว้ด้วยครับ
โอ้ยเดี๋ยวจะขึ้นลงขึ้นศาลกันเป็นว่าเล่นนะทำเล่นไปขณะเดียวกันเนี่ยคนแรกที่เอ่ยชื่อธรรมนัสออกสื่อเนี่ยเอ่ยชื่อมนัสเนี่ยคือคุณสันทนะไม่ใช่สื่อคนไหนเลย
ขอบคุณมากครับ